สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DAIKI Z กับผมตะวันเช่นเคยครับ กับเรื่อง Record of Ragnarok หรือมหาศึกคนชนเทพ ตอนที่ 102 แล้วล่ะครับ และก็ก่อนที่จะไปรับชมกันนั้น ผลโหวตในรอบที่แล้วเนี่ยว่าคู่ที่ 11 ใครจะเป็นผู้ชนะนั้น 85% เนี่ยเชียร์ซิโมเฮลแฮกันหมดเลยล่ะครับ ส่วนโลกิเนี่ยอยู่ที่ 15% เนาะ ก็น่าสงสารโลกินะ แต่ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าโลกิเนี่ยมีบทมาตั้งแต่แรกๆของเรื่องเลยนะ เขาเนี่ยจะถูกตัดบทง่ายๆจริงหรือเปล่านะ แล้วทุกคนคิดว่ายังไงล่ะครับ แล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย เชิญรับชมได้เลยครับ และบัดนี้เนี่ยก็เป็นธรรมเนียมของ Record of Ragnarok กันแล้วล่ะครับ ธันวาคมปี 1939 ณ สมรภูมิอันเหน็บหนาว ใกล้ทะเลสาบลาโดกา ทางตะวันออกเฉียงใต้ของฟินแลนด์ ท่ามกลางพายุหิมะและเปลวเพลิงแห่งสงคราม ตำนานอมตะบทหนึ่ง ในหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติได้ถือกำเนิดขึ้น ณ ที่แห่งนี้มันถูกจารึกเอาไว้ว่า ปาฏิหาริย์แห่งคอลลา เรื่องราวความกล้าหาญเกินมนุษย์ และการต่อต้านที่เป็นไปไม่ได้ ได้กลายเป็นโศกนาฏกรรม และตำนานที่สลักแน่น อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ และผู้ที่ทำให้ปาฏิหาริย์นี้เกิดขึ้น ท่ามกลางฤดูหนาว บนภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลน กองกำลังทหารโซเวียตจำนวนมาก เคลื่อนพลมาอย่างหนักแน่น เสียงก้าวเท้าของกองทัพสะเทือนไปทั่วผืนหิมะ แต่ในระหว่างที่กองกำลังทหารโซเวียตกำลังรุกคืบไปข้างหน้านั้น ก็มีเสียงปืนดังขึ้นจากที่ไกลๆ ปัง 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 และทหารก็ค่อยๆล้มลงทีละคน ทีละคน ตามจังหวะของเสียงปืนนั้น เสียงปืนนั้นดังครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งเป็นฝีมือของชายคนหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้ใหญ่ ท่ามกลางป่าที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ และมีสายลมพัดผ่าน เขาปรับลมหายใจให้นิ่งสงบ มือของเขาเนี่ยเหนี่ยวไกปืนอย่างมั่นคง 137 ตัวเลขที่เอ่ยขึ้นมาเบาๆ เขาได้นับจำนวนเป้าหมายที่เขาสังหารไป และผู้ที่ทำให้ปาฏิหาริย์นี้เกิดขึ้น จริงๆแล้วมีเพียงแค่พลซุ่มยิงคนเดียวเท่านั้น วันที่ 30 พฤศจิกายน คศ 1939 สหภาพโซเวียตเนี่ยได้บุกโจมตีฟินแลนด์อย่างกระทันหัน และโดยลำพัง ด้วยกองทัพขนาดใหญ่ประมาณ 1 ล้านนาย ที่เริ่มลุกคืบผ่านเส้นทางหลัก4สาย เมื่อเผชิญหน้ากับกองทัพโซเวียตกว่า 1 ล้านนาย กองทัพฟินแลนด์เนี่ยสามารถระดมกำลังเนี่ยได้เพียงแค่ประมาณ 235,000 นายเท่านั้น กำลังพลส่วนใหญ่นั้นเป็นชาวนาและพรานป่าที่รวมตัวกันเพื่อปกป้องมาตุภูมิ จำนวนของพวกเขามีน้อยกว่า1 ใน 3 ของกองทัพศัตรูที่บุกเข้ามาครับ เหตุการณ์นี้คือสิ่งที่โลกรู้จักกันในนาม สงครามฤดูหนาว ณภาคตะวันออกเฉียงใต้ของฟินแลนด์แนวป้องกันแม่น้ำคอนล่ากำลังพลฟินแลนด์คนหนึ่งเนี่ยได้ส่องกล้องทางไกลสำรวจแนวหน้าครับและเมื่อเขาได้เห็นกองทัพมหึมาของกองทัพโซเวียตเนี่ยเขาเนี่ยก็อุทานออกมาว่าพระเจ้านี่มันอะไรกันกองทัพมหึมานั่นที่แนวป้องกันแม่น้ำของคอร่าเนี่ยกองทัพทหารโซเวียตเนี่ยได้ส่งทหารจำนวน 4,000 นายเนี่ยเข้าลุกลานครับในขณะที่บันทึกนั้นมีการระบุเอาไว้ว่าฝ่ายฟินแลนด์ที่ประจำการอยู่ในแนวป้องกันนั้นมีเพียงแค่32นายเท่านั้น การแตกพ่ายของแนวป้องกันเนี่ยจึงถูกมองว่าเป็นเรื่องของเวลาครับ ทว่าท่ามกลางศัตรูมากมายขนาดนี้กำลังพลฟินแลนด์นั้นคิดว่าเป็นไปไม่ได้เราไม่มีทางเลือกเราต้องละทิ้งแนวป้องกันนี้ แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังสิ้นหวังอยู่นั้นเสียงปืนก็ดังขึ้น ปัง ทหารโซเวียตนั้นล้มลงทันทีและทิศทางของสงครามเนี่ยก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากการสู้รบในพื้นที่เล็กๆบริเวณแนวป้องกันแค่เพียงจุดเดียวเท่านั้นสไนเปอร์คนนี้ยังคงนับจำนวนศัตรูที่เขาเนี่ยสังหารไปอย่างเงียบๆ134 135 136 137ในโลกที่เต็มไปด้วยความหนาวสุดขั้วอุณหภูมิต่ำถึง-40 องศาเขาบรรจุกระสุนลงในปืนเล็งผ่านศูนย์เล็งเหล็ก อย่างมั่นคง และเหนี่ยวไกอย่างไร้ความลังเล ทุกครั้งที่เสียงปืนดังขึ้นทหารของศัตรูเนี่ยก็ล้มลงทีละคน การยิงนั้นแม่นยำสมบูรณ์ 100% แม้แต่ทหารโซเวียตเองก็ยังตั้งคำถามกับความจริงตรงหน้าเฮ้ยแนวป้องกันเนี่ยมันอยู่ไกลจากตรงนี้เกิน500 เมตรเลยนะเป็นไปไม่ได้นายกำลังจะบอกว่าเราถูกยิงจากระยะไกลขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ในช่วงเวลานั้นเองเสียงปืนเนี่ยก็ดังขึ้นอีก ปัง138ตัวเลขนั้นเพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งและอีกหนึ่งชีวิตในกองทัพศัตรูเนี่ยก็ล้มลงครับ คำพูดที่ยังเอื้อนเอ่ยไม่ทันจบ ผู้นำนายหนึ่งเนี่ยก็ทรุดตัวล้มลงกลางสมรภูมิทหารโซเวียตบางคนเนี่ยเริ่มเข้าใจในทันที นั่นมันอะไรกันนั่นมันความตายเรากำลังถูกหมายหัวโดยความตายสีขาวเสียงตะโกนด้วยความหวาดกลัวดังขึ้นทั่วแนวหน้าและแล้วกองทัพโซเวียตเนี่ยก็เริ่มถอนกำลังอย่างไร้ระเบียบพวกมันกำลังล่าถอยแล้วจากพื้นที่เล็กๆเพียงจุดเดียวจากชายผู้เดียวที่ซ่อนตัวอยู่ในผืนป่าชัยชนะเล็กๆนี้กำลังเริ่มสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งสมรภูมิความหวาดกลัวและความสับสนในหมู่ทหารโซเวียตแผ่ขยายไปทั่วราวกับเคียวของยมทูตโบกสะบัดลงใส่พวกพ้องของพวกเขา ทีละคน ทีละคน ทหารโซเวียตเนี่ยกำลังล่าถอยเราทำได้แล้วในบันทึกของประวัติศาสตร์ได้จารึกเหตุการณ์นี้เอาไว้ว่าแนวป้องกันแม่น้ำคอลล่าที่มีเพียง32นายสามารถหยุดยั้งการรุกคืบของกองทัพโซเวียตกว่า 4,000 นายได้สำเร็จและในช่วงเวลาแห่งชัยชนะนั้นเสียงตะโกนดังกึ่งก้องกระหึ่มไปทั่วแนวป้องกัน ซิมูนาซิมูนาซิมูนานั่นคือชื่อของชายผู้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ชายผู้ที่โลกรู้จักในนามความตายสีขาวนั่นคือปาฏิหาริย์ที่สร้างขึ้นโดยความตายสีขาวผู้ที่รู้จักกันในนามซิโมเฮลแฮ กองทัพฟินแลนด์กองพลที่12กองร้อยที่6พลซุ่มยิง ซิโมเฮลแฮ ฉายาซิมูนา จากนั้นยามค่ำคืนที่ปกคลุมด้วยหิมะหนาเหล่าทหารฟินแลนด์เนี่ยได้ตั้งค่ายพักแรมใต้แสงจันทร์พร้อมกับเสียงพูดคุยเบาๆดังขึ้นรอบกองไฟครับว้าวไม่น่าเชื่อเลยว่าพวกเราเนี่ยจะรอดมาเฉลิมฉลองคริสต์มาสด้วยกันได้จริงๆน่ะจริงด้วยสิอีกคนนั้นเสริมขึ้นมันไม่น่าเชื่อเลยจริงๆนะถ้าไม่ใช่เพราะซิมูนาป่านนี้พวกเราเนี่ยคงถูกกวาดล้างจนไม่เหลือแม้แต่เงาแล้วแหละเสียงหัวเราะเบาๆเนี่ยปะปนไปกับควันไฟอุ่นๆครับ และภายใต้เสียงหัวเราะนั้นทุกคนเนี่ยต่างก็รู้ดีครับว่ามันน่ะเป็นความจริง ยิงเป้าหมายจากระยะไกลขนาดนั้นแถมไม่มีสโคปช่วยอีกต่างหากไม่มีทางหรอกที่มนุษย์ธรรมดาเนี่ยจะทำได้ฉันน่ะยิงตั้ง100 กว่านัดเลยนะกว่าจะโดนเป้าหมายสักเป้านึงน่ะชายคนหนึ่งก็หัวเราะแล้วบอกว่านายหมายถึงต้องยิงเป็นพันนัดใช่ไหมล่ะ <laughs> และน้ำเสียงของใครบางคนเนี่ยก็แผ่วลงครับพร้อมกับบอกว่าฉันน่ะก็แค่อยากจะขับไล่พวกกองทัพโซเวียตออกไปให้เร็วที่สุดฉันน่ะอยากจะกลับไปเจอครอบครัวอีกครั้งน่ะใช่ๆอีกคนเนี่ยรีบบอกในทันควันเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยฉันยอมแลกได้ทุกอย่างเลยแค่เพื่อได้ซดน้ำซุปอุ่นๆฝีมือแม่สักถ้วยน่ะฉันน่ะแค่อยากกลับบ้านโดยยังมีชีวิตอยู่ก็พอแล้วชายอีกคนเนี่ยก็ยิ้มบางๆแล้วก็กล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่าไม่ต้องห่วงหรอกตราบใดที่ซิมูนาอยู่ตรงนี้ชัยชนะเนี่ยจะอยู่ข้างพวกเราแน่นอนอยู่แล้วใช่แล้วเราจะปกป้องมาติภูมิไปพร้อมกับซิมูนาใช่เสียงตะโกนดังกึ่งก้องไปทั่วค่ายราวกับต้องการปลุกกำลังใจให้ลุกโชนอีกครั้งสำหรับพวกเขาซิโมเฮลแฮนั้นไม่ใช่แค่วีรบุรุษอีกต่อไป เขานั้นกลายเป็นเทพผู้พิทักษ์ของพวกเขาไปแล้วเวลาผ่านไปครู่หนึ่งชายคนหนึ่งก็ถามว่าแต่ซิมูนาเนี่ยอยู่ที่ไหนกันนะเกิดอะไรขึ้นกับ MVP ของเรากันแน่อีกคนเนี่ยก็หัวเราะแล้วตอบว่านั่นแหละซิมูนาแหละความนิ่งเท่ของเขานี่แหละที่ทำให้เขานั้นน่าทึ่งสุดๆเลยแหละฉันน่ะนับถือเขาจากใจจริงเลยนะเอาแหละงั้นเราเนี่ยก็ทำตามเขากันเถอะรีบไปนอนแต่หัวค่ำกันเถอะแต่ว่าใครจะคาดคิดได้ล่ะในขณะที่ทหารกำลังหลับไหลท่ามกลางความเงียบสงัดแห่งพื้นป่ามีชายคนหนึ่งที่นั่งกอดเข่าภายใต้ผ้าคลุมหนา นับตัวเลขในใจอย่างเงียบงัน 129 130 131 132 133 134 135 136 137 เขานอนไม่หลับตั้งแต่ช่วงเวลาที่เขาลั่นไกยิงไปตั้งแต่คนแรกไม่มีแม้แต่คืนเดียวที่ซิมูนาจะได้นอนหลับอย่างสงบสุข ซิมูนานั่งกอดตัวเองแน่นหัวใจบีบรัดทุกครั้งเสียงของความทรงจำเนี่ย แววขึ้นมาตลอด ขอโทษนะขอโทษขอโทษนะขอโทษนะเพื่อไม่ให้เพื่อนร่วมรบของเขาได้สูญเสียขวัญกำลังใจ เขาน่ะจึงสร้างหน้ากากแห่งความนิ่งขึ้นมาแต่เบื้องหลังหน้ากากนั้นคือหัวใจที่แตกสลายทีละนิด กับทุกครั้งที่เขารั่นไกกับทุกกระสุนที่เจาะทะลุร่างกายของศัตรูหัวใจของเขาก็ค่อยๆบอบช้ำยิ่งขึ้นเรื่อยๆเลือดที่มองไม่เห็นไหลทะลักออกมาอย่างไม่หยุดยั้งบาดแผลที่ไม่มีใครมองเห็นบาดแผลที่ไม่มีวันสมานได้ตลอดชีวิต ในสายตาของเพื่อนๆเขาน่ะคือเทพผู้พิทักษ์แต่ในใจของซิมูนาเขาคือชายผู้พังทลายลงทีละนิดและแล้วในวันหนึ่งสงครามฤดูหนาว1 สัปดาห์ก่อนถึงจุดสิ้นสุด วันที่ 6 มีนาคม ค.ศ. 1940 แนวหน้าริมแม่น้ำคอนลาทหารโซเวียตเนี่ยยังคงถูกกระสุนลึกลับเล่นงานอย่างต่อเนื่องเสียงปืนที่มองไม่เห็นยังดังก้องในความเงียบเฮ้ยกระสุนนั้นมันมาจากไหนกันวะนี่มันความตายหรือไงเนี่ยในขณะที่เสียงนับอันเย็นเยียบยังคงดังอยู่ในพื้นที่ห่างไกล 540 ซิมูนายังคงซุ่มยิงจากเนินหิมะสูงเสียงปืนดังขึ้น ปังกระสุนนัดเดียวศัตรูเนี่ยก็ล้มลงอีกหนึ่ง 541 ในช่วงเวลาที่จำนวนศัตรูที่เขาสังหารได้ยืนยันแล้วว่าทะลุเกิน540ราย และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเนี่ยก็เกิดขึ้นในขณะที่เสียงปืนของไวเดสยังคงดังก้องกองทัพโซเวียตต่างหวาดกลัวจนสับสนบ้าชิปไอ้มัจจุราชนั่นมันอยู่ที่ไหนกันแน่วะทหารโซเวียตบางคนเนี่ยก็ทนไม่ไหวแล้วก็รีบยกปืนเนี่ยมายิงสวนออกไปในความมืดอย่านะไอ้โง่แต่ทว่ามันก็สายเกินไปเสียแล้วเสียงปืนดังสนั่นออกมาอีกครั้ง ปังราวกับเป็นเสียงหัวเราะเย้ยหยันจากพระเจ้านั่นมันหรือว่าพระเจ้ากำลังล้อเราเล่นอยู่นะในวินาทีสุดท้ายสไนเปอร์ของศัตรูเนี่ยได้เหนี่ยวไกยิงออกไปอย่างไร้ทิศทางกระสุนนั้นเนี่ยเบี่ยงเบนไปในทิศทางที่ไม่มีใครคาดคิดมันควรจะเป็นเพียงแค่ลูกกระสุนที่ไร้เป้าหมายที่หลงทางและหายไปในสายลมเท่านั้นแต่ทว่าเส้นทางอันบิดเบี้ยวของมันนั้นกลับพุ่งตรงไปยังบางสิ่ง ไปยังเขาในช่วงเวลาที่เงียบสงัดที่สุดกระสุนเร้นลับก้อนนั้นพุ่งเข้าหาเขาอย่างไม่มีใครคาดคิด ซิมูนานั้นเบิกตากว้างแต่ความเร็วเนี่ยไม่พอที่จะหนีชะตากรรมได้โชคชะตาอันโหดร้ายได้ทะลวงผ่านร่างของยมทูตเสียงตะโกนดังขึ้นท่ามกลางความโกลาหล ซิมูนา ซิมูนาร่างของเขานั้นทรุดตัวลงบนพื้นหิมะที่เคยเปื้อนเลือดศัตรูมามากมาย หมอหมออยู่ไหนมาที่นี่เร็วหมออยู่ไหนเนี่ยเสียงตะโกนด้วยความตื่นตระหนกดังก้องไปทั่วแนวรบ กามของเขาเลือดอาบทั่วใบหน้าและลำคอของซิโมนาท่ามกลางความโกลาหลของเพื่อนร่วมรบและความเจ็บปวดอันแสนสาหัสที่แทบไม่อาจทนได้ สิ่งที่ซิโมนารู้สึกได้ในตอนนั้นไม่ใช่ความหวาดกลัวไม่ใช่ความโกรธเกรี้ยวไม่ใช่ความสิ้นหวังแต่กลับเป็น ความรู้สึกผิดอันลึกที่สุดในหัวใจ เท่านี้มันยังไม่พอฉันไม่อาจหวังให้ได้รับการให้อภัยด้วยการกระทำเพียงแค่นี้ ในห้วงเวลาสุดท้ายที่สติยังเหลืออยู่ ซิมูนารู้สึกได้ว่าอย่างน้อยฉันก็ได้รับการไถ่บาปมาแล้วนิดนึง นั่นคือ การไถ่บาปที่แท้จริง สงครามของชายที่ได้รับขนานนามว่ามัจจุราชสีขาวได้สิ้นสุดลง ในวันนั้นนั่นเองครับ542ศพ คือตัวเลขที่สังหารที่สูงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ และแม้เขาจะถูกจารึกไว้ในฐานะพลซุ่มยิงที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์แต่แท้จริงแล้วเขานั้นคือชายผู้มีหัวใจอ่อนโยนที่สุด ตัดกลับมาปัจจุบันครับพันธสัญญามัจจุราชตับซิโมเนี่ยได้ใช้ตับของเขาเป็นกระสุนลัดกีดเองที่หน้าเนี่ยก็มีรอยร้าวพร้อมกับบอกว่าการเตรียมการเนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ซิโมเนี่ยได้เล็งไปที่โลกิอีกครั้งโลกิเองก็รู้ในทันทีว่าไอ้เจ้านั่นน่ะกำลังเล็งมาที่ข้าอย่างไม่ต้องสงสัยเลยแหละยิงมาสิยิงมาเลยคราวหน้าเนี่ยข้ามั่นใจว่าข้าจะหาเจ้าเจอแน่ทันใดนั้นเอง Anti-God Sniping หรือการยิงที่แม้แต่พระเจ้าเนี่ยก็หยุดไม่ได้ได้ถูกยิงออกมาจากปืนของซีโมอย่างแรงมากๆเลยล่ะครับเลมินไกเนนหงที่ทะยานสู่สวรรค์กระสุนนั้นได้พุ่งไปหาโลกิอย่างรวดเร็วเลยล่ะครับแต่สำหรับเทพผู้มีประสาทสัมผัสที่เฉียบคมก็สามารถตามทันความเร็วของกระสุนได้โลกินั้นคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ตำแหน่งที่เขายิงมาจะไม่มีทางรอดพ้นสายตาข้าไปได้โลกิได้สร้างเฮอร์คิวลิสโอดินและก็ธอร์ขึ้นมาอีกครั้งครับแต่เทพทั้งสามเนี่ยก็ถูกทะลวงในเสี้ยววินาทีเท่านั้นโลกิเนี่ยตกใจมากๆแล้วก็คิดว่าถ้าข้าสามารถมองเห็นเส้นทางของกระสุนได้ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าน่ะหลบหนีไปอีกแน่ โลกิได้ใช้พลังของเขาเนี่ยสร้างโล่ขึ้นมาในทันทีครับสกัสวอลแต่ทว่ากำแพงนั้นเนี่ยไม่อาจหยุดกระสุนของซีโมได้ครับกระสุนนัดนั้นพุ่งทะลวงผ่านหัวของโลกิทันทีขณะที่ซีโมเนี่ยยังคงนับอย่างไม่หยุดหย่อน ไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถต้านทานกระสุนที่แม้แต่ฟ้ายังทะลุได้ ความพ่ายแพ้ของโลกินี้จะจบลงอย่างที่เห็นจริงๆหรือว่าเขาเนี่ยจะมีวิธีพลิกสถานการณ์กลับมาสู้กับซีโมกันได้นะรวมกันหาคำตอบได้ในตอนถัดไปครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับดูตอนนี้จบไปแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับประวัติศาสตร์ของซิโมเฮลแฮครับ ความเงียบงันของเขาเนี่ยกลับซ่อนความเจ็บปวดจากการสังหารศัตรูทุกคนไว้ภายใต้หน้ากากของเขานั่นแหละครับและอีกอย่างส่วนตัวเนี่ยมองว่าโลกิเนี่ยยังไม่น่าจะตายง่ายๆครับทุกคนโลกิเลยนะเว้ยต้องเป็นร่างโคลนแน่ๆครับเชื่อดิครับทุกคนจริงผมว่าเรื่องนี้จริงแต่ว่าเราจะรู้ความจริงกันในเดือนหน้านะครับทุกคนว่าโลกิเนี่ยจะตุยไหมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาตลอดนะครับแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ